เช็คลิสต์ 7 หนังเด็ดต้นปี 2023 เริ่มกันด้วย Thewomenking เมื่อกองทัพนักรบหญิงหนึ่งเดียวในแอฟริกา ต้องท้าสู้กับศัตรูเพื่อปลดแอกอิสรภาพ ที่สุดแห่งความเข้มข้น รับต้นปีหน้านำทีมโดยนักแสดงดีกรีออสการ์วิโอลาเดวิสและจอห์นโบเยกาขวาศาสตราวุธของคุณให้มั่น แล้วมันไปกับศึกแห่งศักดิ์ศรี 12 มกราคม 2023 ต่อมากับบาบิลอน เมื่อความฝันยิ่งใหญ่ก็ต้องแลกมาด้วยผลตอบแทนที่สูงขึ้น คำโปรยหนังที่จะพาคุณย้อนยุค ไปกับการตีแผ่เรื่องราวอีกด้านของฮอลลีวูดและบรรดาแวดวงคนในวงการบันเทิง ที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านณทศวรรษ 1920 ที่เต็มไปด้วยความจัดจ้านเกินต้านอัดแน่นด้วยนักแสดงแถวหน้าแบรด พิตต์ มาโก้ ร็อบบี้ และได้เดเมียน ชาเซล มานั่งเก้าอี้ผู้กำกับ ซึ่งเคยคว้าออสการ์จากหนังเรื่องลาลาแลนด์มาแล้ว 19 มกราคมนี้ กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่มิติควอนตัมกับการเปิดเฟสใหม่ของจักรวาล MCU ใน Ant-Man Quantumania เมื่อลูกสาวของสกอตแลงดันหาทำพาครอบครัวทั้งหมด หลุดเข้าไปสู่มิติควอนตัมอย่างไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมิติลี้ลับนี้ที่เป็นที่อยู่ของเหล่าสิ่งมีชีวิตประหลาดภายใต้การควบคุมของแคงผู้พิชิต บุคคลทรงอำนาจยากจะต่อกรมาพร้อมอาวุธไฮเทค ซึ่งเป็นภัยคุกคามครั้งใหม่ของ Multiverse Creed 3 ไม่มีศัตรูหน้าไหนเหมือนกับอดีตเมื่อคู่ชกคนใหม่คืออดีตพี่ชายคนสนิทที่กลับมาทวงทุกอย่างที่ควรได้อโดนิส จอห์นสัน พระเอกของเราจึงต้องลุกขึ้นมาใส่นวมและคว้าชัย พิสูจน์ความเป็นหนึ่งบนสังเวียนอีกครั้ง การปะทะพลังของสองนักแสดงโคตรคูลแห่งยุค ไมเคิลบีจอร์แดนและโจนาธานเมเจอร์ 2 มีนาคมนี้ซัดกันให้ตายไปข้าง การกลับมาครั้งที่ 6 ของ Ghostface ใน Scream ภาคใหม่ในนครที่มีผู้คนนับล้านไม่มีใครได้ยินเสียงคุณหวีดร้องนอกจากมันฆาตกรหน้ากากผีปริศนา เพราะทุกครั้งที่เห็นหน้ากากนี้นั่นคือสัญญาณแห่งความตายไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เวลาใดมันจะหาคุณจนเจอ หนีตายไปพร้อมกัน 9 มีนาคม ต่อมากับจอห์นวิก Chapter 4 เลือกจุดจบหรือจุดเปลี่ยนภารกิจเดียวที่จะชี้ขาดชะตาของจอห์นวิกนักฆ่าผู้รักหมาและรักเมีย คือการกลับไปล้างบางสภาสูงให้ราบ ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะทำลายชีวิตจอห์นไปมากกว่านี้ หยิบปืนใส่กระสุนให้เต็มแม็ก แล้วออกไปล่าไม่ให้เหลือ 23 มีนาคม ปิดท้ายกันไปกับ 65 หนังฟอร์มดีที่นำแสดงโดยอดัม ไดรเวอร์ เมื่ออนาคตบรรจบกับอดีตสุดขีดแห่งจินตนาการของโลกภาพยนตร์ เมื่อนักรบแห่งอนาคตต้องนำยานลงจอดบนดาวปริศนา ที่เขาเพิ่งค้นพบว่ามันคือดาวโลกใน 65 ล้านปีก่อน เขาจึงต้องเตรียมรับมือกับสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ทั้งหมด ด้วยทุกสิ่งที่เขาเหลืออยู่ ซัมเมอร์นี้เดือดแน่นอน 6 เมษายน 2023 และนี่คือโปรแกรมเด็ดรับซัมเมอร์ปี 2023 นั่นเอง ใครรอดูเรื่องไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันหน่อย